สวัสดีครับเพื่อนๆ ผม watcharin diy ครับ ครับวันนี้ก็จะพาเพื่อนๆนะครับมารับชมการหาฉากหลังคานะครับด้วยทฤษฎีพีทาโกรัสนะครับครับโดยใช้บุคคลยืนเป็นตำแหน่งนะครับคือในตำแหน่งของ เอ บี ซี นะครับตามกฎ พีทาโกรัสที่ว่า สาม สี่ ห้า คือมุมฉากนะครับก็จะใช้กฎนี้ในการหามุมฉากของหลังคานะครับให้เพื่อนๆติดตามรับชมกันได้เลยนะครับเพื่อนเพื่อนครับ ครับ เพื่อนครับ สำหรับการหาฉากหลังคานั้นนะครับก็จะใช้กฎของพีทาโกรัสในการหามุมฉากนะครับคือก็จะหาตามกฎพีทาโกรัสที่ว่า สาม สี่ ห้า ก็คือสามเหลี่ยมมุมฉากนะครับครับต่อไปนี้ผมก็จะทำการหาฉากนะครับให้เพื่อนๆได้รับชมเลยนะครับเพื่อนๆครับ ครับ เพื่อนๆครับ ต่อไปนี้นะครับก็จะเป็นการหาฉากนะครับโดยการใช้กฎของพีทาโกรัสนะครับในการหาฉากนะครับคือสามสี่ห้าคือสามเหลี่ยมมุมฉากนะครับครับก็จะ วางตำแหน่ง แต่ละมุมไว้นะครับสำหรับ น้องเอกนะครับน้องเอกอยู่มุม มุม C นะครับมุม C นะครับต่อไปก็จะเป็นมุม มุม A นะครับกฤษณานะครับต่อไปก็จะเป็น พี่เสนะครับ มุม B นะครับตามทฤษฎีพีทาโกรัสก็บอกว่า เอ บี ยกกำลังสองเท่ากับ เอ ซี ยกกำลังสองบวก บี ซี ยกกำลังสองนะครับครับฉะนั้นก็ เท่ากับ เอ ซี มีระยะอยู่ที่สามเมตรนะครับครับก็ในตำแหน่งของน้องเอกจนถึงกฤษณานะครับให้ทำการ วัดมาให้ได้ ในตำแหน่งสามเมตรทำการขีด mark ไว้นะครับครับต่อไปก็จะเป็นตำแหน่งของ บี ซี นะครับ บี ซี นี้ก็จะมีระยะอยู่ที่สี่เมตรนะครับก็จะให้น้องเอกจับตลับเมตรในตำแหน่งของอมุม C เอาไว้นะครับมาในตำแหน่งของอมุม B นะครับให้ได้สี่เมตรนะครับครับเมื่อเราได้สี่เมตรแล้วต่อไปก็จะทำการ วัดด้านมุมฉากนะครับด้านมุมฉากนี้ก็จะ วัดจาก A B นะครับให้ได้ห้าเมตรนะครับต่อไปก็จะทำการ วัดกันเลยนะครับเพื่อนเพื่อนครับ ครับเพื่อนเพื่อนครับ สำหรับน้องเอกก็ให้อยู่ในตำแหน่งของมุม C นะครับคือมุมฉากนะครับต่อไปก็จะให้ทำการวัดระยะนะครับมายังในตำแหน่งของมุม A คือกฤษณานะครับให้ได้สามร้อยนะครับในตำแหน่งนี้นะครับ ครับได้สามร้อยตำแหน่งไหนทำการขีดให้ชัดเจนนะครับ ครับขีดจากไว้นะครับด้ามจากให้สนิทนะครับ ทำการขีด mark ไว้นะครับครับเมื่อได้ลักษณะแบบนี้เราก็จะได้ในตำแหน่งของ เอ ซี แล้วนะครับ เท่ากับสามเมตรนะครับต่อไปก็จะเป็นมุม บี ซี นะครับระยะนี้ก็จะเป็นระยะของสี่เมตรนะครับ ครับสำหรับระยะนี้ก็ได้ทำการดึงตลับเมตรมานะครับ ในตำแหน่งของ มุม C นะครับ คือน้องเอกมายังพี่เสนะครับตอนนี้ให้ได้สี่ร้อยพอดีนะครับ ครับได้สี่ร้อยในตำแหน่งไหนนะครับ ก็ให้ขีด mark ไว้นะครับ โอเคนะครับ ครับเมื่อได้ mark ตำแหน่งแล้วทำการขีดฉากเลยนะครับ ตัวนี้ครับขีดไปเลยนะครับ ครับสำหรับตัวนี้ก็จะเอา เหลี่ยมด้านนอกเป็นเกณฑ์นะครับไหนเหลี่ยมไหนพี่เส ด้านนอกนะครับโอเคนะครับ ตัวนี้นะครับจะต้องได้ห้าเมตรตรงเหลี่ยมเหล็กตัวนี้นะครับ จนไปถึงในตำแหน่งของปริศนานะครับ คือเหลี่ยมของ ที่ขีดไว้ตรงใต้แปนะครับ โอเคนะครับ ครับต่อไปก็ดึงตลับเมตรอีกตัวหนึ่งนะครับ เอา ครับก็ดึงตลับเมตรไปเลยนะครับสำหรับตำแหน่ง A นะครับ มายังในตำแหน่งของ B นะครับ คือพี่เสนะครับ ตัวนี้ก็จะดึงมาในตำแหน่งของ ห้าเมตรนะครับ A จับดีๆนะครับ A ใต้แปนะครับอ่าเหลี่ยมใต้แป นะครับ ให้ตำแหน่ง B นะครับพี่เสทำการดึงหาระยะห้าเมตรนะครับ โดยการขยับขยับเหล็กจันทันช่วยด้วยนะครับ ครับอ่าเจอกันตรงในตำแหน่งไหนนะครับ ครับสำหรับตัวนี้ก็ ระหว่างเหล็กจันทันกับตลับเมตรให้ได้ในตำแหน่งของห้าเมตรพอดีนะครับ โอเคยังครับ
ได้ครับห้าเม็ด
ครับได้ห้าเมตรแล้วต่อไปก็ทำการขีด mark ไว้ในตำแหน่งของ อาเสนะครับ ด้านข้างนะครับ ครับขีด mark ไว้นะครับ ครับแสดงว่า มุม ของน้องเอกนี้นะครับ ก็จะได้มุมเก้าสิบแล้วนะครับ ครับก็จะทวนให้เพื่อนๆรับ ฟังอีกนิดหนึ่งครับ คือมุมน้องเอกคือมุม C นะครับ ส่วนกฤษณาก็อยู่มุม A นะครับ เอ ซี นะครับมีค่าเท่ากับ สามเมตรนะครับ ส่วน มุม B นะครับของพี่เสนะครับ จนถึงมุม C นะครับ ซึ่งมุม C นี้เรากำลังหามุมฉากอยู่นะครับ ก็จะมีระยะอยู่ที่สี่เมตรนะครับ ครับต่อไปเส้นทะแยงมุมตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นเส้น เอ บี นะครับ ให้ได้ในระยะห้าเมตรพอดีนะครับ เมื่อได้ห้าเมตรพอดีแสดงว่ามุม C นั้นเป็นมุมฉากแล้วครับ เพื่อนเพื่อนครับ ครับ เพื่อนเพื่อนครับ เมื่อได้ทำการหาฉากนะครับ ในตำแหน่งของแปตัวบนนะครับซึ่งได้ แนวมาจากหลังคาตัวเก่าแล้วนะครับ หลังจากนั้นก็ได้ทำการ หาฉากกับจันทันตัวริมนอกนะครับ ตัวที่เพื่อนๆได้รับชมอยู่นี้นะครับ เป็นที่แล้วเสร็จนะครับ หลังจากนั้นก็ทำการวัดระยะของ ระหว่างจันทันตัวด้านบนนะครับ กับด้านล่างนะครับ ยังตำแหน่งของอาเสตัวล่างสุดนี้นะครับ ให้มีช่อง ระหว่างช่องเท่ากันทุกๆช่องนะครับ ครับเมื่อได้ลักษณะเป็นเช่นนี้เรียบร้อยแล้วนะครับก็ได้ทำการวัดระยะแปมานะครับตั้งแต่ตัวบนไล่ลงมาด้านล่าง นะครับอยู่ที่หนึ่งร้อย เซนติเมตรนะครับคือหนึ่งเมตรพอดีนะครับก็จะใช้เป็นกระเบื้อง สี่ฟุตนะครับมีความยาวเท่ากับหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับ ครับส่วนระยะแปก็จะวางไว้ที่หนึ่งร้อยนะครับส่วนกระเบื้องที่ซ้อนทับกันก็จะซ้อนทับกันอยู่ที่แปดนิ้วนะครับหรือยี่สิบเซนนะครับก็ทำการวัดระยะไล่มา ตามลักษณะของกระเบื้องนะครับ ครับส่วนในตำแหน่งของกระเบื้อง ตัวล่างสุดนะครับตัวชายนี้นะครับก็จะใช้เป็นกระเบื้อง ห้าฟุตนะครับซึ่งมีความยาวอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบเซนนะครับครับฉะนั้นการวางซ้อนทับกันยี่สิบเซนก็แสดงว่าการวางระยะของแปนั้นนะครับอยู่ที่หนึ่งเมตรสามสิบเซนพอดีนะครับเพื่อครับ ครับเมื่อทำติดตั้งแปทุกๆตัวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทำการเชื่อมเก็บและทำการ ทาสีเก็บในตำแหน่งของแผลเชื่อมเป็นที่เรียบร้อยหลังจากนี้ก็จะทำการ มุงหลังคานะครับ ครับก่อนที่จะทำการมุงหลังคานั้นผมจะพาเพื่อนๆ ไปรับชมนะครับการต่อเติมหรือปรับปรุงแก้ไขหลังคาเก่าและก็เสริมเพิ่มเติมหลังคาใหม่นะครับเพื่อนๆครับ ครับสำหรับ ในตำแหน่งหลังคาผืนนี้นะครับก็จะเป็นตำแหน่งของหลังคาที่จะทำการเพิ่มเติมขึ้นมาใหม่นะครับก็ได้ทำการติดตั้งเสาคอสลอนะครับซึ่งจะเป็นเขาเสาสำเร็จรูปนะครับขึ้นมาหนึ่งต้นนะครับก็วางพาดเหล็กอเสขนาดห้านิ้วนะครับ หนึ่งตัวนะครับส่วนด้านบนนั้นก็จะไปวางไว้กับอาเสไม้นะครับเพื่อนครับครับสำหรับ ตรงตำแหน่งของจั่วนั้นนะครับ ซึ่งแต่เก่าเดิมนั้นนะครับ สำหรับตำแหน่งของหน้าจั่วตัวนี้นะครับไม่มีจันจันทันคู่นอกนะครับก็จะใช้เป็นไม้เชิงชาย แปะไว้กับ หัวของ แปนิ้วครึ่งสามนะครับไว้แต่เมื่อผ่านระยะการเวลาแล้วนะครับโดนฟ้าโดนฝน แดดบ้างฝนบ้างนะครับก็ทำให้ผุพังไปนะครับครับวันนี้ก็ได้ทำการ ปรับเปลี่ยนใหม่นะครับโดยการเพิ่มเติม ติดตั้ง จันทันไม้เข้ามาหนึ่งคู่นะครับสำหรับริมด้านนอกนั้นนะครับ ครับ สำหรับ หลังคาผืนนี้ก็ได้ทำการเพิ่มเติมขึ้นมาใหม่นะครับ ซึ่งจะยกระดับ ขึ้นจากหลังคาเก่านะครับก็ ตามตำแหน่งของการก่ออิฐเพิ่มเติมขึ้นนะครับก็เปลี่ยนเปลี่ยนเป็นหลังคาที่สูงกว่าแต่จะมีองศาน้อยกว่า กับในตำแหน่งของตัวบ้านนะครับ ครับสำหรับตัวบ้านแล้วนั้นนะครับหลังคาก็จะมีความแหลมคมมากกว่านะครับสำหรับตัวที่ต่อเพิ่มเติมนี้นะครับก็อยู่ที่สิบองศานะครับก็สามารถที่จะให้น้ำไหลผ่านได้ดีพอสมควรนะครับก็จะไม่เกิดอาการรั่วนะครับสำหรับกระเบื้อง ที่ซ้อนทับกันยี่สิบเซนนี้นะครับกับหลังคาสิบองศาก็ใช้ได้ดีนะครับเพื่อนๆครับ ครับเพื่อนๆครับสำหรับเหล็กจันทันนั้นนะครับที่จะเข้ามาต่อเชื่อมกับ จันทันตัวเก่านี้นะครับก็ทำการผ่าตัวเหล็กให้ได้ขนาดกับไม้จันทานของเก่านะครับ ซึ่งมีขนาดอยู่ที่ นิ้วครึ่งสี่นะครับก็ทำการผ่าเหล็กให้เป็นลักษณะแบบนี้นะครับก็จะใช้ ไม้ยัดเข้าไปในตำแหน่งของเหล็กนะครับก็ทำการ เจาะรูยึดตะปูสามนิ้วพับไว้นะครับส่วน ตัวที่ติดกับอาเสนั้นนะครับก็ทำการใช้เหล็กกล่องนะครับ ทำการเจาะรูตีตะปูปูยึดสองตัว หลังจากนั้นก็เชื่อมติดไว้เป็นลักษณะแบบนี้นะครับเพื่อนครับ ครับสำหรับไม้เชิงชายนั้นนะครับก็จะใช้เป็นไม้ฝาเชอร่านะครับก็จะเป็นไม้ฝา ธรรมดาแปดนิ้วนะครับในการติดตั้งนะครับ ครับหลังจากนี้ต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนของการมุงกระเบื้องนะครับเพื่อนเพื่อนครับ ครับ เพื่อนเพื่อนครับหลังจากได้ทำการติดตั้งแปเป็นที่แล้วเสร็จนะครับก็ได้ทำการมุงกระเบื้อง จนเป็นที่แล้วเสร็จแล้วนะครับ ครับสำหรับลักษณะของหลังคานะครับเมื่อได้ทำการมุงกระเบื้องแล้ว ก็จะเป็นหลังคาที่ต่อเนื่องกันมาตั้งแต่หลังคา ตัวหลักนะครับ ก็จะมีลักษณะเป็นแบบนี้นะครับครับสำหรับในตำแหน่งของรางน้ำนั้นนะครับและก็ชายคาอีกด้านหนึ่งก็ทำการตัดออกนะครับเพื่อที่จะให้หลังคาตัวใหม่นี้เข้าไปรองรับได้นะครับ สำหรับเก็บความเรียบร้อยก็จะใช้เป็นครอบข้างนะครับก็จะมีลักษณะเป็นแบบนี้นะครับเพื่อนๆครับ ครับสำหรับหลังคาในตำแหน่งของต่างองศากันนะครับก็ได้ทำการตัดหางกระเบื้องนะครับเพื่อที่จะให้เข้ากับกระเบื้องด้านบนและด้านล่างให้แนบสนิทยิ่งขึ้นนะครับเพื่อที่จะกันน้ำกระเซ็นเข้าไปได้นะครับก็จะมีลักษณะเป็นแบบนี้นะครับเพื่อนเพื่อนครับ ครับต่อไปผมก็จะทำการถ่ายด้าน จากด้านล่างให้เพื่อนๆได้รับชมภาพรวมๆนะครับเพื่อนเพื่อนครับ ครับสำหรับงานหลังคานั้นนะครับเมื่อได้ทำการต่อเติมนะครับนะครับทั้งซ้ายและฝาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็จะออกปีกซ้ายปีกฝาเป็นลักษณะแบบนี้นะครับเพื่อนเพื่อนครับ ครับสำหรับในตำแหน่งที่จะทำการ ก่ออิฐอยู่นี้ก็จะเป็นตำแหน่งของห้องน้ำนะครับ ครับสำหรับวิธีการหาฉากหลังคานะครับ รวมถึงการพาเพื่อนๆรับชมผลงานการทำหลังคานั้นผม watcharin diy นะครับ ก็ได้ทำการ ถ่ายทำให้เพื่อนๆจนเป็นที่แล้วเสร็จแล้วนะครับครับหวังว่าคลิปนี้คงเป็นประโยชน์แก่เพื่อนๆนะครับไม่มากก็น้อยนะครับผม watcharin diy ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมคลิป watcharin diy กันมาตลอดนะครับครับสุดท้ายนี้ก็ขอให้เพื่อนๆทุกท่านโชคดีมีความสุขมากๆนะครับพบกันใหม่ในคลิปตอนต่อไปนะครับเพื่อนเพื่อนครับ